ทีนี้มาแลกความรู้สึกของพี่น้องประชาชนกับการเลือกตั้งในครั้งนี้กันบ้างค่ะโดยเฉพาะพี่น้องชาวหาดใหญ่ก็ยืนยันนะคะว่าจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งพร้อมบอกผู้แทนในดวงใจต้องเข้ามาพัฒนาบ้านเมืองแบบจริงใจเน้นแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนรับฟังความคิดเห็นแล้วก็วิจารณ์ได้ขณะที่ผู้สมัครสสก็ต่างนำป้ายที่มีหมายเลขเนี่ยมาติดประกาศตามสถานที่ต่างๆเพื่อจะหาเสียงค่ะ หลังกกต.เปิดรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสแบบแบ่งเขต400เขตทั่วประเทศวันแรกและวันที่3ที่ผ่านมานะคะก็ทำให้ผู้สมัครแต่ละพรรคแต่ละเขตมีหมายเลขผู้สมัครอย่างไม่เป็นทางการผู้สมัครสสสงขลาก็เริ่มที่จะหาเสียงโดยการนำหมายเลขที่ตนหยิบได้เนี่ยไปติดตามป้ายชูนโยบายรถแท้หรือประชาสัมพันธ์ทางสื่อต่างๆให้ประชาชนได้รับทราบแล้วก็ตัดสินใจเลือกโดยจะเห็นได้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับการเมืองมากขึ้นนะคะซึ่งจากการลงพื้นที่สอบถามความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้อย่างแน่นอนเพราะว่าอยากจะเห็นบ้านเมืองพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
สำหรับผู้แทนในดวงใจที่ประชาชนทั่วไปส่วนใหญ่อยากให้มาทำหน้าที่สสก็คือต้องเป็นคนดีเข้ามาช่วยพัฒนาบ้านเมืองอย่างจริงใจพูดแล้วก็ต้องทำได้นะคะที่สำคัญค่ะต้องเข้ามาเปลี่ยนแปลงในด้านเศรษฐกิจและก็ปากท้องของประชาชนเป็นหลักแก้ไขปัญหาค่าแรงน้อยที่ไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นแต่จะเลือกใครนั้นก็ขอศึกษาก่อนว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีนโยบายอะไรที่น่าสนใจและก็ตอบโจทย์บ้างนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องทำได้ตามที่หาเสียงด้วยค่ะ
แต่ว่าอยากได้นายกประยุทธ์แต่ป้าไปใส่แน่นอนลูก ชอบได้คนดีและคนจริงใจลูกและคนบริหารบ้านเมืองใช่ไหม แค่นั้นแหละ แก้ปัญหาใหญ่ของแพงลูกของแพงทนไม่ไหวเลยให้ไข่นี่หมูนี่จะให้ได้ราคาถูกแค่นั้นน่ะลูกใช่ไหมใช่ไหมค่าน้ำมันค่าน้ำมันรถ ใช่ไหมถ้าป้าคงไม่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกลัวประยุทธ์ไม่ได้เลยป้าต้องไป <laughs> ใช่ไปแน่นอน
เขาอยากได้คนที่แบบเข้ามาแล้วก็ช่วยทำให้มันดีขึ้นใช่ไหม แบบว่า อย่างเช่นหลายๆเรื่องอ่ะเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักๆเลย แล้วก็เรื่องความเป็นอยู่ของ ทุกๆคนอ่ะยังไม่นั่นนะยังไม่ตัดสินใจอืมครับครับ ใช้ครับผมใช้อยู่แล้วครับ
ออกแล้วคนดีเลย ไม่โกงไม่กิน ใช่ไหมแต่ละพรรคเขาก็มาเขาก็มีนโยบายของเขาแต่ไม่รู้เขาทำได้หรือเปล่า ใช่ไหม ไปครับไป
ด้านกลุ่มนักศึกษาซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้งคนนี้ด้วยก็บอกเขาว่าคนที่จะเข้ามาบริหารหรือว่าเป็นผู้แทนของประชาชนเนี่ยต้องแล้งแล้วทำแล้วก็ต้องเห็นผลจริงด้วยพร้อมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนำไปแก้ไขได้แล้วก็ยังได้สะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ด้วยค่ะ
โดยก็มองว่าควรได้รับการแก้ไขทันทีนะคะอย่างเช่นเรื่องของถนนหนทางที่ชำรุดซึ่งอยู่ในเขตเมืองเขตเศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อประชาชนส่วนใหญ่ สำคัญอีกเรื่องคือเรื่องของราคายางพาราที่ตกต่ำเรื่องของค่าแรงนะคะที่ไม่สอดคล้องกับปริมาณงานแล้วก็ค่าครองชีพ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องของการพิจารณายกเลิกการเกณฑ์ทหารที่ช่วงนี้อยู่ในการ จับหยิบใบดำใบแดงอยู่พอดีเลยนะคะเพราะมองว่าการเกณฑ์ทหารอาจจะทำให้บางคนพลาดโอกาสด้านงานไปอย่างน่าเสียดายพร้อมกับเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนไปใช้สิทธิ์หนึ่งเสียงของตัวเองให้คุ้มค่าค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อยู่กับที่ พัฒนาเรื่องถนนครับ
คือปัญหาก็คือมันเห็นชัดอยู่แล้วแต่แบบเขาเหมือนเขาไม่แก้หรือเราไม่รู้อะไรยังไง
แล้วก็อยากให้แก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจด้วยครับพวกยางพาราปาล์มอะไรเงี้ยครับเพราะว่าราคามันตกอยู่อะไรเงี้ยครับทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนด้วยอยากให้เขายกเลิกกฎทหารครับ
เห็น
การเกณฑ์ทหารครับ
ใช้ความสมัครใจ
ใช่อยากให้ใช้ความสมัครใจมากกว่า
อยากได้ผู้นำที่เขารับฟังความเห็นของเราเหมือนเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์แล้วเขาสามารถแบบรับฟังแล้วก็นำไปแก้ไขได้ไม่ใช่แบบเหมือนมากำหนดขอบเขตการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมือง
ไปครับเพราะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศครั้งใหม่ครับไม่อยากให้ประเทศเหมือนเดิมครับผม
ไปอะค่ะเพราะหนึ่งคือหนึ่งเสียงก็คือหนึ่งสิทธิ์ของเราคือแบบมันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะก็คือเราต้องใช้อยู่แล้วค่ะ
อยากได้คนที่มองเห็นถึงปัญหาประเทศอย่างแท้จริงครับ ต้องเป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาได้และรับฟัง แล้วก็ปัญหาปัจจุบันที่ผมเห็นหลักๆ คือบุคลากรใช่ไหมครับทางการแพทย์ มันมีกฎหมายแรงงานรองรับก็จริง แต่ว่าทำไมกฎหมายในตัวนั้นถึงไม่สามารถ support การทำงานของเขาได้เขาทำงานล่วงเวลาค่อนข้างที่จะหนักเกินไป อยากให้คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนนะครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะได้เห็นการพัฒนาในอนาคตจากสิ่งที่เราเลือกนะครับ
นี่ถือว่าเป็นเสียงของประชาชนโดยแท้จริงเลยนะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ต้องบอกว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเนี่ยก็มีพลังในการเปลี่ยนแปลงประเทศได้เหมือนกันนะคะ
อืม ใช่เลือกคนที่รักกาพรรคที่ใช่
ใช่ไหม
ในการเลือกตั้งในหนนี้นะคะ
มันแล้ว